สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพาฝึกวาดนะครับรูป cartoon ง่ายๆนะครับด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับ โดยการใช้เครื่องมือรูปร่างต่างๆนะครับ เมื่อนำเครื่องมือต่างๆมารวมกันแล้วก็จะกลายเป็นรูป cartoon ขึ้นมาหนึ่งตัวอย่างเงี้ยนะครับมีวิธีการทำยังไงนะครับเรามาลุยกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับมาที่เค้าโครงว่างเปล่านะครับ จากนั้นจะเริ่มจากเครื่องมือนี้นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนนะครับ คลิกนะครับ จากนั้นเราวาดในส่วนของใบหน้า cartoon ขึ้นมาก่อนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับวาดปรับจุดเหลืองเนี่ยนะครับให้มันเป็นรูปทรงโค้งแบบนี้นะครับ เต็มที่เลยนะครับแบบจุดเหลืองมาอยู่ตรงกลางเลยมันก็จะเป็นโค้งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเส้นกรอบรูปร่างนะครับเลือกไม่มีเส้นกรอบนะครับ แล้วก็สีผิวหนังนะครับหรือว่าสีใบหน้าของ cartoon นะครับ เราก็มาเติมสีรูปร่างตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเอาว่าจะเอาสีอ่อนนะครับสีกลางหรือว่าสีเข้มนะครับ ในที่นี้ผมขอเอาเป็นกลางๆก็แล้วกันนะครับคือสีนี้นะครับคลิก จากนั้นนะครับเพื่อให้การวาดของเราง่ายนะครับกดปุ่ม Ctrl แล้วก็หมุนลูกกลิ้งเมาส์ออกจากตัวเรานะครับมันจะเป็นการซูมภาพเข้ามาแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเราขึ้นโครงนะครับใบหน้าของ cartoon แล้วนะครับ อันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำทรงผมนะครับให้กับ cartoon วิธีการนะครับผมก็จะคลิก ที่เครื่องมือนะครับนี้นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนด้านทะแยงนะครับคือรูปนี้นะครับคลิกลงไป จากนั้นนะครับเราวาดในส่วนของทรงผมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ปรับจุดโค้งตัวนี้นะครับสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ให้มัน เป็นเหลี่ยมมากนะครับให้มันมีลักษณะโค้งๆนะครับตรงนี้ จากนั้นนะครับเส้นผมของคนเราเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เส้นกรอบรูปร่างก็ไม่มีนะครับก็คลิก ไม่มีเส้นกรอบนะครับ เติมสีก็เติมเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับทำทรงผมทรงแรกขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการคัดลอกครับกด Ctrl แช่ไว้แล้วก็ลากทรงผมตัวนี้ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็นะครับปรับให้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ให้มันเรียวขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอามาประกบนะครับกันตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับฝั่งนี้นะครับจากนั้นฝั่งขวาทำไงนะครับก็ Copy รูปเดิมนี่แหละครับคลิกนะครับ Ctrl แช่ไว้แล้วก็ลากออกมาเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ ปรับรูปแบบรูปร่างนะครับหมุนฮะหมุน พลิกแนวตั้งอ่ะพลิกแนวนอนนะครับ ให้มันเป็นภาพตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ คลิกนะครับ จากนั้นเราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ให้ตีนผมมันใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ส่งไปข้างหลังครับ คลิกขวา ย้ายไปไว้ข้างหลังสุดอ่ามันก็จะเห็นออกมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับอ่าจากนั้นเราทำอะไรต่อนะครับ เราก็จะวาดใบหูขึ้นมานะครับ ใบหูก็ใช้วงวงรีนะครับ วาดเป็นวงกลมขึ้นมานะครับ คลิกไปที่วงรี จากนั้นนะครับ control แช่ไว้นะครับ แล้วก็วาดเป็นวงรีขึ้นมาแบบนี้นะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ เติมสีนะครับ ก็สีเดียวกันนะครับ กับใบหน้านะครับ คลิก จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ใบหูไว้ตรงนี้นะครับ อาอาจจะเลยตีนผมตัวนี้ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ Copy วงกลมนะครับมาไว้ฝั่งขวามือนะครับ Control แช่ไว้ลากออกมานะครับ ไว้ฝั่งนี้นะครับโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของใบหูนะครับเราก็จะทำเงานิดนึงนะครับ ก็มาที่เครื่องมือนะครับ ออยู่ตรงไหนอ่าเครื่องมือนี้นะครับ พระจันทร์นะครับ เครื่องมือพระจันทร์ คลิกครับ เสร็จแล้วก็วาดพระจันทร์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับซูมเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็หมุนประมาณนี้นะครับ หมุนเอียงประมาณนี้ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะครับ สีนะครับก็จะใช้สีประมาณนี้นะครับที่มันเข้มขึ้นนะครับแล้วก็จะนำมาไว้ตรงนี้นะครับ ในส่วนของใบหู จากนั้นนะครับฝั่งขวามือนะครับ ก็ Control แช่ไว้นะครับหรือ Control C Control V ก็ได้นะครับเอามาไว้ฝั่งนี้ครับ แล้วก็จะหมุนหรือใช้คำสั่งรูปแบบรูปร่างหมุนนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับหมุนขวานะครับ หรือพลิกแนวนอนน่าจะเป็นพลิกแนวนอนมากกว่านะครับมันจะได้สัดส่วนคล้ายๆกันนะครับ จากนั้นเราก็ขยับนะครับ ในการทำงานกับ PowerPoint นะครับ ถ้าเราคลิกอะไรผิดนะครับ ให้แก้ไขโดยการ Ctrl Z นะครับ ยกเลิกแล้วก็ค่อยทำใหม่นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะครับอ่าเดี๋ยวตัวนี้ก็ปรับออกมาอีกนิดนึงครับ ประมาณนี้อ่าให้มันดูดีขึ้นนะครับ จากนั้นในส่วนของหน้าผากนะครับ เดี๋ยวจะ Copy นะครับทรงผมตัวนี้ลงมาก่อนนะครับในส่วนของหน้าผากนะครับ Ctrl แช่ไว้นะครับ Copy ลงมา เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าจะเอาไว้ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ ทีนี้ผมจะเอาตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปบริเวณนี้นะครับ ในส่วนของหน้าผากนะครับ ก็เอาขึ้นมาให้มันปิดนะครับตรงนี้ จากนั้นตรงนี้ก็จะนะครับปรับเข้ามา ประมาณนี้นะครับถึงถึงตีนผมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราค่อยนะครับเปลี่ยนเนื้อนะครับสีนี้ให้กลายเป็นสีใบหน้าอันเดียวกันนะครับ อ่ะคือสีนี้นะครับมันก็จะดูเป็นภาพเดียวกันแล้วนะครับ ถ้าซูมเอาออกมาเราก็จะได้ใบหน้าแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือภาพขั้นต้นนะครับในการทำภาพใบหน้านะครับ เราจะทำหน้าผอมหน้าเรียวหน้ากลมก็ประมาณนี้นะครับใช้ได้หมด ทีนี้เราก็จะมาเริ่มวาดดวงตาจมูกแล้วก็ปากนะครับ วิธีการวาดดวงตาก็ใช้วงรีนี่แหละคลิกนะครับ เราอยากได้ตาเป็นวงกลมหรือตาเป็นวงรีก็ได้หมดนะครับขึ้นอยู่กับเรานะครับ วาดขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย เสร็จแล้วก็เส้นกรอบรูปร่างนะครับไม่มีเส้นกรอบนะครับ ผมจะเอาตาใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ เติมสีนะครับจะให้เป็นสีดำง่ายๆเลยนะครับ จากนั้นก็จะ Copy นะครับ Control แช่ไว้นะครับแล้วก็ลากมาฝั่งนี้นะครับ มานี้ อ่า โอเคนะครับนี่คือดวงตานะครับจมูกทำไงนะครับ จมูกก็จะมาใช้เครื่องมือรูปร่างสามเหลี่ยมตัวนี้ครับสามเหลี่ยมมุมฉากครับอ่า เสร็จแล้วก็นะครับจะใส่จมูกลงไปตรงนี้เลยนะครับ จมูก ไปที่เส้นกรอบรูปร่างนะครับไม่มีเส้นกรอบนะครับเติมสีนะครับก็จะใช้สีนี้ครับอ่า นี่คือในส่วนของจมูกนะครับ ปรับระยะนิดนึง ทีนี้ในส่วนของปากนะครับ เราทำแบบไหนก็ได้นะครับแบบยิ้มแบบไม่ยิ้มแบบอะไรได้หมดเลยนะครับในที่นี้ผมจะใช้ ส่วนโค้งเนี่ยนะครับเส้นส่วนโค้งนะครับ แล้วก็กดชิปนะครับวาดขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าแบบนี้ก็จะเป็นหน้าบูดนะฮะ จากนั้นเราลองปรับนะครับปรับจุดเหลืองนะฮะปรับจุดเหลืองอย่างเงี้ยนะครับปรับจุดเหลืองขึ้นมา มาถึงจุดขาวตรงกลางอย่างนี้นะครับ ปรับจุดเหลืองมาฝั่งนี้ก็ปรับจุดเหลืองนะครับมาถึงครึ่งหนึ่ง แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ไปปรับความหนาของเส้นครับมาที่เส้นกรอบนะครับความหนานะครับเราจะเอาปากหนาแค่ไหนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับเป็นสีเส้นเดียวกันกับสีจมูกนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ย้ายตำแหน่งนะครับให้มันดูเหมาะสมนะครับ จะปากเล็กปากใหญ่ปากกว้างปากหนาขึ้นอยู่กับเรานะครับ ถ้าเราขยายออกไปมันก็จะได้ภาพลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับคร่าวๆก่อนได้ละนะครับในส่วนของใบหน้า cartoon นะครับ ถ้าซูมเอาออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของคางนะครับ ถ้ามัน มากเกินไปเราก็ปรับขึ้นไปให้มันได้สัดส่วนก็ได้แบบนี้ ทีนี้นะครับเมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราจะมาทำในส่วนของคอ cartoon ครับ ซูมเข้ามาอีกครั้งนะครับ คอ cartoon เนี่ยทำไม่ยากนะครับ ก็ Copy ใบหน้าออกมาเลยนะครับ Control แช่ไว้นะครับ ลากใบหน้าออกมา แล้วก็นะครับปรับลงไปสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ปรับตัวนี้เข้ามานะครับให้เป็นรูปลักษณะนี้นะครับ คอของ cartoon นะครับแล้วก็ต่อเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ อะไรที่ทำตอนหลังมันก็จะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็คลิกขวาย้ายไปไว้ข้างหลังสุดแบบนี้นะครับอ่ามันก็จะเป็นภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับ หรืออยากให้คอเนี้ยเข้มขึ้นนะครับ กว่าภาพเดิมเล็กน้อยก็ได้นะครับ เพื่อให้มันดูว่ามันอยู่ข้างล่างใบหน้ามันก็จะดูเข้มๆกว่านะครับ เราก็ลองมาเติมดู ลักษณะนี้นะครับ หรือจะใช้เป็นสีเดียวกันก็เลย แบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับ แบบนี้ก็อ่ะลองทำแบบนี้ดูก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อได้ในส่วนของคอแล้วนะครับ เราก็จะมาทำในส่วนของเสื้อลำตัวแขนขาต่อไปนะครับ วิธีการนะครับก็จะใช้รูปร่างเดิมนี่แหละนะครับ Copy ใบหน้าออกมาครับ Copy ใบหน้าออกมา ทีนี้เราจะมาทำในส่วนของลำตัวนะครับ ตัวโค้งนี้เราก็ให้โค้งน้อยลงนะครับ โค้งน้อยลง แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ ย้ายไปไว้ข้างหลังสุดครับเพื่อให้คอมันโผล่ออกมาแบบนี้นะครับ ทีนี้จะเป็นคนผอมคนอ้วนก็ขึ้นอยู่กับการขยายตรงนี้นะครับในที่นี้ผมก็จะไม่ให้มันอ้วนมากนะครับเสร็จแล้วก็นะครับเสื้อสีอะไรนะครับ เราก็ใส่เสื้อเข้าไปได้นะครับอ่าสมมติเสื้อสีนี้นะครับ จากนั้นนะครับแล้วแขนทำไงอ่ะมาทำแขนกันนะครับ แขนก็เดี๋ยวจะให้ใส่เสื้อแขนยาวนะครับ Copy ลำตัวออกมาครับ Control แช่ไว้ลากออกมาแบบนี้ แล้วก็ปรับนะครับปรับให้ผอมลงนะครับ ความยาวก็ลดลงนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ให้มันโค้งอ่าโค้งประมาณนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่ะเราก็จะเอียงนะครับ จับหมุนนะครับ อันนี้เราจับหมุนเองนะครับ อยากเอียงเท่าไหร่เราก็เอียงได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้อ่ะดูแล้วมันตรงออกมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ Copy ออกมาอีกนะครับ Control แช่ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นภาพหักศอกนะครับ ก็หมุนมาแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับอ่าแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ฝั่งนี้ ทีนี้ฝั่งขวานะครับ เราจะให้เป็นลักษณะยืนชี้นะครับ ก็ตัวนี้เอียงมาแล้วก็ Copy มาต่อได้เลยนะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับ Copy มาอย่างเงี้ยทีนี้นะครับ ชี้มือขึ้นก็ Copy ตัวนี้เลยนะครับ Control แช่ไว้นะครับ ก็ Copy มาต่อกันแบบนี้นะครับโอเคนะครับ ก็จะเป็นภาพลักษณะเหมือนยืนเท้าสะเอวแล้วก็มือฝั่งนี้ชี้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะนะฮะ คอยาวไปไหมเดี๋ยวขอขยับตัวขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับดูเหมือนกับคอยาวเกินไป อ่าตัวนี้ก็ขยับคอขึ้นไป นะครับ โอเค ทีนี้มาดูวิธีการทำมือนะครับวิธีการทำมือก็ไม่ยากนะครับ อ่า copy แขนเสื้อนี่แหละออกมานะครับ แล้วก็นะครับปรับเข้าไปนะครับ ปรับเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีเดียวกันกับใบหน้านะครับก็เติมสีรูปร่างนะครับอ่าสีเดียวกันแบบนี้ จากนั้นนะครับเพื่อให้ง่ายก็ซูมเข้าไปใกล้ครับอ่าซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับอ่ามือ และนะฮะเราก็ ปรับตัวนี้ออกมานะครับ ไม่ให้มันโค้งมากนะครับลักษณะมือไม่ต้องโค้งมากแล้วก็มือก็จะต้องใหญ่กว่าแขนเสื้อนะครับประมาณนี้ ให้มันใหญ่กว่า อ่า จากนั้นเราจะใช้วิธีการชี้นิ้วนะครับ ชี้นิ้วทำไงก็ Copy ภาพเดิมนี่ออกมานะครับแล้วก็ปรับให้มันเรียวลงแค่นี้เอง แต่ตัวนี้ปรับโค้งโค้งนะฮะปลายนิ้วมันจะโค้งโค้งนะฮะ เนี่ย ปรับมาไว้ตรงกลางเลยนะครับ อ่าแล้วก็ให้ชี้นิ้วไปข้างหน้าอย่างเงี้ย มันเฉียงตาม รูปมือนี่แหละนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วนะครับอาจจะทำเป็นนิ้วโป้งด้วยนะครับก็ Copy นิ้วนี้ออกมานะครับเอียงนะครับแล้วก็สั้นลงนะ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เนี่ย เวลาเรา ทำก็ค่อยๆทำใจเย็นๆนะครับอ่า ถ้าต้องการทำละเอียดนะครับทีนี้ถ้าต้องการทำละเอียดจริงๆนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะจะทำแบบนี้แค่นี้พอก็ได้นะครับ หรืออยากทำต่อก็ Copy ตรงนี้มานะครับ แต่ทำให้สั้นลงนะฮะทำให้มันสั้นลงจะได้เรียงภาพง่าย แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ครับอ่าตรงนี้ อ่าแล้วก็เรียงลำดับนะครับ จากสูงมาหาต่ำนะครับก็ Copy มาอีกนะภาพนี้ก็จะต่ำลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ เอาสัก สองสามนิ้วก็ได้ แค่นี้ นะครับเวลามองดูไกลๆนะครับ cartoon เราเวลาดูไกลๆมันก็จะเห็นภาพลักษณะนี้มันก็ดูดีละใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วทำไงต่อนะครับมือฝั่งนี้นะครับมือฝั่งนี้เราก็จะใช้วิธีการ Copy มือฝั่งนี้แหละนะครับ อ่ะตรงนี้ไหนๆได้ทำแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ขอ Copy มาให้มันครบไปก็แล้วกันนะครับ อ่า ระยะห่าง ให้มันมีระยะห่างมีช่องว่าง โอเคประมาณนี้นะครับทีนี้ก็จะ Copy ทุกนิ้วเลยนะครับ กดชิปแช่ไว้นะครับ คลิก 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 คลิกแล้วก็ตัวมือด้วยคลิกอย่างนี้นะครับ Ctrl G นะครับหรือคลิกขวาจัดกลุ่มก็ได้ ให้เป็นภาพเดียวกันนะครับแล้วก็ Ctrl C Ctrl V ก็ได้นะครับแบบนี้นะครับเราก็จะได้มือมานะฮะ จากนั้นเราก็ย้ายมาตรงนี้นะครับ ย้ายมาตรงนี้นะครับแล้วซูมเข้ามาใหม่นะครับ จะทำให้เราวาดง่ายนะครับการซูมเนี่ย แล้วก็นะครับหมุนจับหมุน เนี่ยนะครับ หมุนเลย เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าไม่อยากให้นะครับมือทำลักษณะถ้าไม่คิดอะไรมากก็เป็นมือลักษณะเดียวกันก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าต้องการปรับใหม่นะครับก็ต้องแยกกลุ่มก่อนนะครับคลิกขวามาที่จัดกลุ่มแล้วก็ยกเลิกการจัดกลุ่มแบบนี้นะครับ และเราก็ต้องมาปรับนะครับใหม่เช่น นิ้วอาจจะเอียงมา แบบนี้ นิ้วชี้นะครับ อาจจะ กางมือออกแบบนี้ นะครับ นิ้วนี้ก็ขยับขึ้นมา นิ้วชี้ต้อง ต้องสั้นกว่านิ้วกลางนิ้วกลางต้องยาวอย่างนี้ อันนี้ท่านต้องการทำรายละเอียดนะครับถ้าไม่ละเอียดก็ไม่เป็นไรนะครับ นิ้วนี้นะครับ นิ้วนี้ จับหมุน เราจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับนิ้วนี้ก็สั้นนะครับนิ้วก้อยก็ต้องสั้น มือก็อาจจะลดขนาดลงไปนะครับพวกนี้ก็ยาวขึ้นมา ทำนิ้วให้ยาวขึ้น นี่ แล้วก็จับเอียงนะฮะ อ่า โอเคประมาณนี้แหละนะฮะ นี่คือถ้าเป็นมือฝั่งนี้นะครับจะทำแบบนี้ก็ได้นะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อได้ แขนได้เสื้อได้มือแล้วนะฮะต่อไปนะครับ กางเกงนะครับอ่ากางเกงก็ไม่ยากนะครับ มาใช้เครื่องมือ เอาเครื่องมือไหนดีอ่า เครื่องมือนี้ก็ได้นะครับมีลักษณะเหมือนครึ่งวงกลมตัวนี้นะครับคลิกนะครับ จากนั้นกดชิปแช่ไว้วาดเป็นรูปขึ้นมาแบบนี้ก่อน แล้วก็ปรับจุดเหลืองนะครับอ่าปรับจุดเหลืองถ้าเราไม่อยากหมุนตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับจุดเหลืองมาตรงนี้นะครับเนี่ยให้มันตรงกับจุดขาวครึ่งนึงฝั่งนี้ก็นี่ครับปรับมาอีกครึ่งนึงอย่างเงี้ย แค่นี้นะครับก็ได้ละนะครับ จากนั้นเราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของเส้นกรอบนะครับไม่มีเส้นกรอบนะฮะในส่วนของเส้นกรอบไม่มีเส้นกรอบ เสร็จแล้วก็นะครับ ตรงนี้ ซูมเข้าไปครับ กางเกงกับลำตัวเนี่ยก็ต้องให้มันเท่ากันนะฮะ ความกว้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบ แล้วก็เติมสีนะครับใส่สีดำนะครับ ทีนี้มือก็ต้องอยู่ข้างบนกางเกงนะครับตัวนี้เราก็ต้องส่งกางเกงสีดำเนี่ยไปไว้ข้างหลังสุดก่อนนะครับ ย้ายไปข้างหลังสุดแล้วค่อยคลิกนะครับภาพเสื้อตัวนี้นะครับ คลิกแล้วก็ย้ายไปข้างหลังสุดอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าส่วนตัวแขนเสื้อตัวนี้นะครับมันยาวออกมาเกินแล้วก็ถอยกลับนะครับอ่าตัวแขนเสื้อเนี่ย ถอยกลับอ่าให้มันเหลือแค่นี้นะครับ จากนั้นซูมเอาออกมาครับอ่าจะเห็นภาพแบบนี้แหละนะครับ ทีนี้นะครับก็มาทำในส่วนของกางเกงอ่ากางเกงก็ภาพสี่เหลี่ยมธรรมดานี่แหละนะครับอ่าในส่วนของขาโทษทีเราเรียกว่าขาเนาะ อ่าวาดขาออกมานะครับอยากได้ขาสั้นขายาวขาผอมขาเรียวนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเติมสีนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ เติมสีเข้าไป จากนั้นนะครับ ขาฝั่งนี้นะฮะ control แช่ไว้ Copy ออกมาเลยนะฮะ จะให้อยู่ในลักษณะท่ายืนนะครับยืนแบบนี้ ขาขนานกันนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ รองเท้านะครับรองเท้าจะก๊อปตัวครึ่งวงกลมตัวนี้ออกมาเลยนะครับคลิกแล้วก็ Copy ออกมา แล้วก็หมุนนะฮะคว่ำลง ย้ายมาตรงนี้นะครับซูมเข้ามาใกล้ๆครับ แล้วก็ย่อขนาดลงนะครับ ให้มันเป็นเท้านะครับเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะเอาไว้แบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะแบบนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราครับ control แช่ไว้แล้วก็ลากมาฝั่งนี้ครับ เนี่ย cartoon ยืนตรงนี้นะฮะ ลักษณะนี้ อ่ะซูมเอาออกมานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ดูนะครับว่าจุดไหนอีกที่เราต้องการจะเพิ่มเติมแก้ไขนะครับพอใจหรือยังนะครับอ่า นี่อาจจะปรับมาแบบนี้เลยก็ได้ ซูมเข้ามาก่อน อ่า โอเคตัวนี้ก็ ประมาณนี้ โอเคนะครับนี่คือในส่วนของ รองเท้ากางเกงนะครับ ยืน ถ้าเราพอใจแล้วนะครับอ่าเราก็เช็ครายละเอียดนะครับตรงไหนที่เรายังไม่พอใจนะฮะ ตรงนี้เอาลงมาอีกไหมนะครับถ้าตรงนี้เอาลงมาอีกตัวนี้ก็ลงตามนะฮะ นะฮะ อ่าโอเคดูดีละ แค่นี้นะครับเราก็จะได้ตัว cartoon นะครับ ที่นะครับอ่า เราวาดขึ้นจากเครื่องมือรูปร่างของเราเองได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ประกอบสื่อนะครับประกอบงานประกอบเกมประกอบอะไรได้หมดเลยนะครับ เวลาเราเอาไปใช้ก็นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความ น่าเบื่อเราอาจจะเปลี่ยนสีพวกนี้นะครับพวกนี้เราอาจจะรวม ให้เป็นภาพเดียวกันก็ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่อยากรวมก็ไม่เป็นไรก็กรุ๊ปก็ได้นะครับ ถ้าจะรวมเป็นรูปเดียวกันก็รูปแบบรูปร่างอย่างนี้ผสานรูปร่างเชื่อม ก็จะกลายเป็นภาพเดียวไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ทำก็ไม่ผิด นะครับ แล้วก็อยากให้ตัว cartoon นี้ใส่เสื้อสีอะไรนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับอ่าเราก็จะได้ภาพหลายๆภาพนะครับอ่าหลายๆสี หรืออริยบทนะครับเปลี่ยนมือชี้ขึ้นชี้ลงนะครับอ่าหรือการ ยิ้มนะครับพวกนี้เราก็ไปปรับปรุงแก้ไขเองได้นะครับอ่า อย่างนี้ เราก็จะได้ตัว cartoon นะครับเวลาไปใช้งานเราก็แค่รวมภาพทั้งหมดนะครับ คลิกขวา บันทึกเป็นภาพนะครับ อ่าแล้วก็ตั้งชื่อนะครับเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ชื่อรูปภาพอะไร อ่า cartoon อ่า กดปุ่มบันทึกนะครับอ่าเวลานำมาใช้งานก็แทรกนะครับรูปภาพ อ่าแล้วนำ cartoon เข้ามา แต่เป็น cartoon ที่ เราแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้วนะครับกรณีนี้เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเซฟต้นฉบับของเราไว้นะครับอ่าเนี่ยเราจะไปเปลี่ยนสีเสื้อก็ไม่ได้แล้วนะครับแต่ถ้าเรายังมีต้นฉบับนะครับ เราจะทำ cartoon สีอะไรก็เรื่องของเรานะครับ แบบนี้นะครับก็แก้ไขได้ตลอดนะครับก็บันทึกไฟล์เป็นไฟล์ PowerPoint นะครับ Presentation เก็บไว้เป็นไฟล์ต้นฉบับ เพื่อจะนะครับเอาไว้ เปลี่ยนแปลงต่างๆได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างนะครับการวาด cartoon อย่างง่ายนะครับด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับซึ่งเราสามารถที่จะทำได้เองนะครับโดยไม่ต้องไป ลอกใครหรือว่าไม่ต้องไปนะครับไปยืม cartoon ใครมาใช้นะครับเราก็ทำได้เองยังไงก็ไปฝึกฝนกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ